คลิปนี้นะคะกำลังตามหาน้องหมานะคะ เขาไม่ค่อยสบายนะคะ ตามหาทั่วบ้านเลยไม่เห็นนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เขาไม่สบายเป็นโรคเพมฟิกัสนะคะ ก็คือเป็นโรคผิดปกติทางผิวหนังอะค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นตุ่มพองรุนแรงอะค่ะ คือมาจากภูมิคุ้มกันต่อต้านกับเซลล์ผิวหนังของตัวเองอะค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามที่เห็นในคลิปเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาเกิดอาการคันตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ผิวหนังเขาก็จะเป็นเกล็ดออกมาเลยนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยสบายตัว สงสารมากเลยนะคะ You okay, baby? I didn't see you. I didn't see you. That's alright. Take a nap. I love you. Poor dog. อาทิตย์ที่2นะคะ ที่นั่งสังเกตเขาก็จะเปลี่ยนที่เหมือนเดิมนะคะ บางครั้งก็มานอนในห้องน้ำนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเขาเย็นนะคะ เขาไม่ค่อยสบายตัวเพราะว่าคันตลอดเวลาเลยอะค่ะ
All right.
Your dad is coming.
What, do you see something? What do you see?